อัปเดตล่าสุดของหุ่นยนต์ Humanoid Optimus จาก Tesla ครับ เขาเคลื่อนไหวได้เหมือนมนุษย์มากขึ้นแล้วครับ โดย Tesla ได้โพสต์วิดีโอบนแพลตฟอร์ม X ครับ ซึ่งเผยให้เห็นว่า Optimus สามารถเต้นรำได้อย่างลื่นไหล แขนขาขยับเป็นจังหวะ พร้อมทรงตัวอย่างมั่นคง และสามารถทำงานง่ายๆแบบมนุษย์ได้ ซึ่งคลิปสั้นๆนี้สะท้อนถึงพัฒนาการที่ใหญ่ขึ้นของหุ่นยนต์เวอร์ชัน demo ก่อนหน้า ที่ยังเคลื่อนไหวแบบเก๊ๆกังๆครับ แต่วันนี้เทคโนโลยีของ Optimus ได้ก้าวล้ำขึ้นมาแล้ว โดยปัจจุบัน Optimus ถูกพัฒนาขึ้นเป็นเวอร์ชันที่ สอง หรือ Gen สอง ด้วยความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร และมีน้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัม โดยมิลานโควัช วิศวกรที่อยู่เบื้องหลังโครงการ Tesla Optimus เขาบอกว่าบริษัทเตรียมอัปเดตหุ่นยนต์ครั้งใหญ่อีกครั้งในเร็วๆนี้ครับ โดยเผยว่าทีมงานทำงานกันอย่างหนักเพื่อพัฒนา Optimus ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า Reinforcement Learning หรือการเรียนรู้แบบเสริมแรง ซึ่งทำให้ เอ ไอ เรียนรู้ผ่านการลองผิดลองถูกในโลกจำลองได้ โควัชยังชี้ด้วยครับว่าหนึ่งในความท้าทายสำคัญ คือการเปลี่ยนผ่านจากการจำลองสู่โลกแห่งความเป็นจริง และทีม Tesla ได้พัฒนาวิธีแก้ไขกระบวนการนี้มาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ที่สามารถเดินได้ในปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงการจัดเรียงวัตถุยกของเคลื่อนที่ไปมาบนพื้นต่างระดับ นอกจากนี้สิ่งที่ต้องจับตามองต่อก็คืออีลอน มัสก์ยังประกาศแผนการผลิตหุ่นยนต์ Optimus หลายพันหน่วยภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ